สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ ครับผมก็ นะครับวันนี้ผมมีทาวน์โฮมฮะ ขายทาวน์โฮมนะครับ เนวาน่านะครับคัฟเวอร์อ่อนนุช นะครับ65นะครับอ่อนนุช65นะครับบ้านนี้นะครับในซอยเนี่ยนะครับจะมีเพียงแค่ 4 หลังเท่านั้นนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ ชอบ private ชอบ เป็นการส่วนตัวนะฮะไม่วุ่นวายกับคนอื่นมากนะครับ นะฮะหลังนี้ตอบโจทย์สำหรับท่านนะครับบ้านก็เป็นปัจจัย4เนาะทุกวันนี้สำหรับ หลายๆคนที่มาทำงานในกรุงเทพนะครับอาจจะ อยู่ต่างจังหวัดนะครับมาอยู่กรุงเทพมาอาศัยทำมาหากินสร้างอาชีพนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ ระดับหนึ่งนะครับก็อยากจะมีบ้านนะครับที่แบบเป็น ที่พักอาศัยส่วนตัวนะครับสำหรับครอบครัวสำหรับลูกสำหรับหลานหรือสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่นะครับขึ้นมาในกรุงเทพนะฮะในการอำนวยความสะดวกสบายต่างๆนะครับบ้านหลังนี้นะครับ ขนาด 17 ตารางวานะครับ4ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับแอร์ 3 ตัวนะฮะเต็มๆเลยนะฮะผ้าม่านทั้งหลังนะครับปั๊มน้ำมีให้อีก 1 ตัวนะครับเหมาะสำหรับ ท่านที่ชอบ private นิดๆนะฮะเพราะว่าในซอยเนี่ยจะไม่ค่อยวุ่นวายกับ เราสังเกตในกรุงเทพเนาะแต่ละซอยแต่ละหมู่บ้านแต่ละเงี้ยมันก็จะแบบบ้านติดกันบ้านจัดสรรบ้านติดกันจะแบบอะไรเงี้ยเสียงดังโน่นนี่นั่นแต่สำหรับหลังนี้นะฮะก็จะมีส่วนสำหรับ ในซอยมีแค่4หลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะ สงบฮะสงบนะครับ ถนนใหญ่ไม่แคบนะฮะจอดรถได้บ้านได้สบายเลยนะครับหลังนี้นะครับส่วนราคาอยู่ที่ 2.75 ล้านบาทนะครับหรือ 2,750,000 บาทนะครับถูกมากนะฮะสำหรับยุคโควิดสำหรับสมัยเนี้ยสำหรับ ท่านที่กำลังมองหา นะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับค่าโอนก็ปกติฮะ50-50 นะครับ ดีฮะบ้านหลังนี้สภาพแวดล้อมดีนะครับบ้านดีอยู่แล้ว นะฮะมีความสุขนะฮะนางแบบนะฮะตัวน้อยของเราสังเกตได้จากสีหน้านะครับสำหรับท่านที่สนใจเนาะส่วนราคาบอกอีกทีหนึ่งครับ 2.75 ล้านบาทนะครับ2,700,000นะครับ 50,000 บาทนะครับค่าโอน 50-50 นะฮะทาวน์โฮมฮะเนอวาน่าคัฟเวอร์นะครับ อยู่ที่อ่อนนุช65นะครับท่านที่สนใจนะฮะสามารถ inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สำหรับท่านที่นะฮะอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับมี ห่างจาก อะไรอะสังคมวุ่นวายเนาะและยิ่งทุกวันนี้เศรษฐกิจนะครับโน่นนี่นั่นโควิดด้วยนะฮะโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ นะครับสำหรับท่านที่สนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ถือว่าช่วงนี้ราคาถูกมากนะ ช่วงนี้โควิดนะครับคอนโดบ้านหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่านะครับบ้านหลังนี้ก็เจ้าของดูแลดีนะฮะสามารถนะครับสภาพพร้อมอยู่พร้อมอาศัยได้เลยท่านที่สนใจติดต่อตามช่องทางผมได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้โทรมาเบอร์ได้นะครับ เบอร์นี้ครับ โอเคครับผมไปก่อนนะ สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
梦多么珍贵，几分憔悴。秋色帘幕过山海年岁，山影斜阳天水芳草无情，等在夕阳外。